นี่มาติดสติ๊กเกอร์ครับ ติดสติ๊กเกอร์ตู้คอนเทนเนอร์ สติ๊กเกอร์ครับ อันนี้ติดไปบางส่วนแล้วนะครับ ติดไปบางส่วนแล้ว อันนี้มันจะเป็นลอนสูงต่ำไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเวลาติดก็ต้องไล่ ไล่ไปจาก ซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายนะครับ ไล่บนไปล่างไม่ได้ หรือล่างขึ้นบนก็ไม่ได้บนลงล่างก็ไม่ได้ อันนี้ก็จะ mark mark เสร็จปุ๊บก็จะ ติดตัวหนังสือข้างในก่อน แล้วค่อยติด เส้นรอบวงอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าจะใช้ เทปยกก็ได้ฮะแต่ถ้าไซส์มันใหญ่ๆอย่างนี้มันก็จะ ใช้เทปยกค่อนข้างเยอะหน่อย ไม่งั้นก็ต้องติด ลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ไล่ไปตามรอน ก็จะ ติดตัวหนังสือกัน โลโก้ตรงกลางก่อนแล้วก็เก็บเส้น อีกทีหนึ่ง หลังจากที่ติดสติกเกอร์เสร็จแล้ว หน้าตาก็จะประมาณนี้ พับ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 